พอได้แก่ได้ถอน เศร้าบาดแม่พอได้แก่ได้ถอน พอได้แก่ได้ ตีกันฉันลาป่วยแต่ถ้ามีเหล้าบอกด้วยถึงป่วยฉันก็จะไป มีแฮง เศร้าบาดแม่พอได้แก่ได้ถอน
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
นี่พี่น้อง กำกัดคือห้องใหม่ขึ้นแล้ว
นี่โยนมานี่
ห้องกับที่ว่านแหหาปลา
โยนมา
เฮ้ยหลุด เฮ้ยหลุดแล้ว
เอ๊ะอย่าไปทางนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เตรียมวิ่งไว้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมุดน้ำหาปลา
หมวกหายพอดีกว่า ที่ว่านแบบมุดนี่แหละ
เว้นตาดิ เว้นตาเจ้าดิ
ตาเสีย
เดี๋ยวใช้แว่นตา
อยู่ในนี่ละ
พอได้แก่ได้ถอน
เออห่างเนาะ
เฮ้ย
คุณ
นี่ครับหลังจากที่ ว่านไปบาทหนึ่ง
มู่มู่
เออลายบ่พี่น้อง
บาทหนึ่งได้ลูก
นี่ครับปลาครับ
ลูกอมเม็ดหนึ่ง
ฮะ
นี่นี่
จัดไป
บาทหนึ่งได้
ไป
อากันเนาะ
ลูกอมเม็ดหนึ่ง
นี่ครับ
โยนมา
จัดไป
โยนมา
หลังจากที่เอาไม้ ขึ้นแล้วนะครับ
โอ้คุณอ่ะยายจะตักได้
ก็ได้ หาปลานะครับเมื่อกี้บ้านไปบาทหนึ่งกับที่พี่น้องเห็นเมื่อกี้ที่ผมยกไปเบิ้งนะครับ
ขนาดยายยังตักอยู่ตักได้เลย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะที่ได้ปลาหลายบ่มื้อนี้
ไปก็ได้คอยอ่ะ
ยายเห็นแว่นตาผมว่าแว่นตาก็เสียด้วยพี่น้อง
อ๋อ เอาปีนั่งหัวมาเอา
นี่พี่น้องบาทที่สอง หลังจากที่เราได้ว่านลงไปนี่ตัวปลาครับตัวประมาณนี้แหละ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอาจจะตัดเป็นสาม อี พี นะครับ เพื่อความสั้นระยะสั้นลงนะครับ กะสิหาปลาต่อนะครับมาเรื่องมาลุ้นน้ำกันมาสีใดบอลนี่ครับบาทที่สองได้สิบกว่าตัวประมาณนี้นะครับ
โอ้โห หลายกว่าทิปคนเด้อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะ
เนี่ยว่าที่จะโตนี่นะตัวเต็มไว้อยู่
เราจะอัดตัดเป็นสาม อี พี นะฮะ จะได้ปลาหรือเปล่านะครับอันนี้แค่เหาะแรกนะครับเหาะต่อเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเหาะผุ่นเหาะต่อไปอีกครับว่าเขาสีได้หลายบ่ นะครับวันนี้ อี พี ที่สองนะครับเลาะทุ่ง
หัวแรงเลาะทง
มันสิมี อี พี ที่สามนะครับสำหรับคลิปเอาเงาะปลาในมี
ลอดทงไปไหน
สองอีพีนะครับ อี พี สอง อี พี สามนะครับ
ไปไหน
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจ
จับเอา
และก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ที่ทั้งหมดเพื่อท่านจะไม่พลาด คลิปครั้งต่อไปนะครับ หนึ่งการติดตามหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านมีความหมายสำหรับเรานะฮะ
แม่แล้วเนาะมีความหมายแล้วเนาะ
เพื่อให้พา วันนี้เราสิมาเบิ่งภาพบรรยากาศในการหาปลาไปเรื่อยๆนะครับสลับการเป่าไปนำหาไปนำนะฮะ ดูบาทที่สามกันนะฮะว่าเราจะได้หรือเปล่าพอได้วานไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวมาเด้อเดี๋ยวมา
ปลาสีใดบ่ครับมาเบิ่งพร้อมๆกันครับ
เจ้าบาดแม่บ่ได้แก้ได้ถอน
ครับครับปลาครับ
เงียบสักที
โซ่ดูโซ่ดู นี่ครับถือโซ่แล้วครับโอ้โหครับบาทละยี่สิบสามสิบแล้วครับบาทที่ผมว่า เบิ่งเอารถครับพี่น้องครับ ยังขาดอีกเนาะหนึ่งนะครับนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
มาแล้วโก
นี่ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สามแล้วนะครับวันหยุดเลาะธงวันหยุดหกมือนะครับ
ผมต้องคอย คอย และปลามัน
วันหยุดสุดขีดครับ
มันหยุดสุดขีด
ก็ไปเที่ยวในเมืองของมาเที่ยวเออยายยายเอาปลาปลาปลาตะเพียนนั่น
ปลาปลา
เร็วมันจะออกกัน
คุณครับเป็นปลาตะเพียนเนาะพี่น้อง
หลังมันน่ะ เร็ว
น้องเห็นปลาตะเพียนบ่ ตินขึ้นครับ
ปลาตะเพียนจัง
ยายเอาไหมยาย
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน ไข่เต็มท้องด้วยน่ะ มันเกาะหลังมัน
เฮ้ยคุณยายแล้วปลาครับ
ไข่
โอ้
อย่าถืออย่าถือ
ยายยกด้วย
เอาไว้ในวิง
อู้
เอาไว้ในวิงมันสิหลุด
ยายได้ปลาตะเพียนครับ
มาเอามาใส่นี่
อี พี ที่สามแล้วครับ อี พี นี้ครับเดินทางมาถึง อี พี ที่สามแล้ว แต่อยู่ในวันเดียวกันนะครับ <laughs> เราตัดเป็นสาม
ทำให้มันหลุดนะ
อี พี อี พี ที่สามแล้วเรามาดูอันนี้ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ
เอาทางหางมันไปนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นะปลา
โทษทีนะครับถ้ามือไม่นิ่ง ดูพ่อ
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
มาเบิ่งปลาครับ
โอ้ เอ้ยถุงถุงถุง
นี่ครับปลาครับ
เดี๋ยว
มาเบิ่งปลาน้ำกันครับ
อ่ะคุณ อันนี่กัด เอาข้างในสินี่นี่
นี่ครับ
อันไหน
ก็โดดไปได้วะ
เอานี่
นี่นะครับปลาครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับโฟกัสกำลังเก็บปลาอยู่ครับ
ไม่กันกัน
มือแรงไปรอทางไหนก่อน
มาถูก
ยังไม่รู้
ไปน้ำเน
ตอนกลางคืนก็มีนะครับ
สายจวด สายจวดไปทางไหนบุ้งมือแห้ง
มันเป็นสายจวด
ขันไปขันไปน้ำมือแรงก็อย่าว่าดู อี บี ซี เลยเดี๋ยวนี้น้ำกูสิมาหับ พอใจบ่
ครับ
โอเค
เดี๋ยวตกน้ำจับไป
คุยกันรู้เรื่องบ่ต้องว่าดูสิไปอ่ะกูสิมาหับ
อือฮึ
อันมึงบอกดูน้องมึงก็อยากไปนั่ม เรื่องครับพี่พอพูดปลา เบิ่งปลาในถังเฮา เปิดกัดเปิด นี่นะครับพี่น้องครับปลาในถังที่ได้เมื่อกี้วานไปสามบาท
เอากัด
สามสี่บาทนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเลยนะฮะ
เฮ้ย
โอ้ยวานกวมดังจ้อย มาเบิ่งกันนะครับพี่น้องซีมิลุนบอเดี๋ยวเข้ามาหาปลาพร้อมกันเลยครับ
ตัวนี้มันก็หัวหาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ
เอาไปหัวหาย
โอ้ ไปงมหาแว่นก่อนเด้อ ใจหนอ
ไอเหรียญน้ำเย็นกินดีกว่า
บ่บ่บ่ต้องลงมาได้อยู่นั่น
อู้บ่ให้ผมลุกไปอยู่เฮีย
เหยียบเป็นห้อยมันเห่ายาก แต่ มีสองนี่ก็พอแห้งหรอก ไอ้ภาพพี่น้อง ถ่ายมาบุ
ยกเด้อยกโซ่ครับพี่น้องโอ้ยลายครับ ลาย ปลานำโดนโดนแห่งเทีย มาแห่งมาว่าได้กินได้พี่น้องเอ้ย ยากได้โดนด้วยตัวมันแหงใส่นอแว่นตาข่อยเนาะโอ้ดีเด้ เห็นแล้วพี่น้องแว่นตา
ปล่อยผมไปใส่ดอกฮะคนไปเหยียบมันจมอ่ะ
นี่เด้ แล้วแว่นตาข่อยอ่ะ
โอ้ยกัดเลย
เอาขึ้นมาไว้บนบก
ปลาสี่เส้นตัวนี้
นี่เหรอเนาะ
เป็นไงหรอไหม
ปลาชีเส้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าเดี๋ยวเข้ากัน
โอ้โดด
มันน่ะตัวใหญ่อ่ะ ตัวใหญ่มันกระโดดน้อย
โอ้เขาหนีเลิกตัวนี้ไง
เอ้ยวันนี้บ้านกลุ่มย้ายหล่นวันนี้ น่ะนะกลุ่มย้ายเลยบัดนี้
โอ้
ฮอนทองวาซาฮอนทองฮอนทองวาซา
หาเบิ่งยากได้ภาพแบบนี้เนาะ แต่บ่หยุดงานหมู่เจ้าก็บ่ได้เบิ่งดอก เจ้าเสียข่อยนี่อีหลี
บ่ดอกม่วนกับยายสองคน
ถ้าบ่หยุดงานถ้าไปเมืองนอกหมู่เจ้าก็บ่ได้เฮ็ดจังซี่ดอก
ม่วนกับยายสองคนแหล้ว
เออ
นี่ก็ได้
บักฟันก็บ่มามื้อนี้ยิบ <laughs> เรียนเก่าพี่น้อง <laughs> มันเลยบ่มา ฟ้านไปเลี้ยงงัวครับมื้อนี้มันเลยบ่มา ขี้ข้าน หาเลี้ยง <laughs> ไปเฝ้างัวแล้วฟ้านมื้อนี้
บ่ได้แก้กันช้อน